สวัสดีครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็จะพามาดูระบบโซลาร์เซลล์ on grid นะครับ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่คือแผง สี่แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ เป็นแผงสี่แผงใช้สำหรับ นี้ เน้นใช้งานแอร์นะครับ แต่ว่าช่วงเช้าอย่างเงี้ย แล้วก่อนที่ยังไม่เปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ก็ จะใช้เป็นพวกตู้เย็นเครื่องใช้ไฟในภายในบ้านของเรานะครับ จะเป็นพวกตู้เย็นพัดลมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว พาเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็อุปกรณ์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นเครื่องโซฟา นะครับตัวนี้ 3K นะครับซื้อไว้ สำหรับตอนนี้นะครับพัดตัวที่ใช้อยู่ในห้องครับจะเป็นพัดลมนะครับ เปิดพัดลมนะครับสังเกตดูนะครับ ดูตัวเลขนะครับ อันนี้คือวัตต์ครับจะ เห็นไหมครับ จะไม่มีการ กำลังไฟนะครับจะไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมอีกสักตัวนะครับ อันนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับต่อลงมาเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะเอาพัดลมเข้ามาเสียบ ให้ดูนะครับ อันนี้เครื่องปรินเตอร์ยังไม่ได้ใช้ถอดออกเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลม เป็นเบอร์ 3 ไปเลยนะครับ ตอนนี้พัดลมหมุน เดี๋ยวผมจะให้มาดูการใช้งาน ว่ามันผลิตไฟได้ พอไหมเห็นไหมครับ โฟกัสที่มุม ฝั่งขวาตรงกลางนะครับจำพลังงานนะครับวัตต์ energy เห็นไหมครับไฟจะไม่ขึ้นเลยก็คือว่า เราเปิดพัดลมตอนนี้คือแดดมันผลิตไฟได้นะครับเจ้าเครื่องมันผลิตไฟ คือไม่ใช้ไฟหลวงนะครับ อันนี้คือการผสมไฟกันส่วนฝั่ง ดูตัวเลขตรงกลางนะครับตรงกลางอันนี้คือฝั่งใช้ไฟแล้วฝั่ง วัตต์ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อขอโทษที ฝั่งนี้จะเป็นวัตต์รวมนะครับเมื่อกี้ผมตั้งสเกลไว้ที่0ก็ดูฝั่งนี้นะครับการใช้ไฟก็จะขึ้น 5.4 เนี่ยแสดงว่า มัน ปกติพัดลมตัวนี้จะขึ้นอยู่80 วัตต์ ตอนนี้คือเปิดพัดลมอยู่ในห้องอีกตัวนึงนะครับตัวใหญ่เท่ากันนะ2ตัว ก็ ตู้เย็นตอนนี้ตัดอยู่นะครับ พอมันทำงาน เมื่อสักครู่ก็คือ เหมือนกับใช้พลังงานแดด ตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับ ตรงที่เครื่องผลิตไฟนะครับ ตอนนี้ผมเปิดโหมดกันย้อนนะครับ คือไม่ได้ย้อนเข้ามิเตอร์ เนี่ย 0.15K ก็แสดงว่าประมาณ 150 วัตต์นะครับ ที่ใช้ไฟตอนนี้ คือมันผลิตได้เท่าไหร่ ไอ้เครื่องตัวนี้มันจะปล่อยไฟออกมา เท่าจำนวนโหลดนะครับ ตอนนี้มันผลิตไฟได้อยู่ ไม่ใช่ผลิตไฟได้อยู่ คือผลิตไฟออกมาใช้ 150 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ หน่วยเป็น kW นะครับ kW เห็นไหมครับ กิโลวัตต์ ก็อันนี้คือเป็นตอนเช้านะครับ ปกติ สัก ถ้า4แผงเนี่ยประมาณ 10 โมงผมก็เปิดแอร์ได้ละ นี่ผมยังเปิดพัดลมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พัดลมหมุนอยู่ รอให้ตู้เย็นทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่า มันกระแสไฟมัน วัตต์มันขึ้นไหม ตอนนี้ ตู้เย็นตัดครับ แต่ปกติอะมันทำถึงตู้เย็นจะทำครับ ตรงนี้ก็ ใช้ไฟแบบ วัตต์ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้4วัตต์นี่หมายถึงมันจะผสมไฟร่วมกันนะครับ จะมี กลับเข้าไปตรงการไฟฟ้านะ4วัตต์นะครับ4วัตต์ก็ไม่ทำให้ที่จานนะหมุนเยอะนะครับ เพราะว่าใส่ตัวกันย้อนนะครับเดี๋ยวผมติดตัวกันย้อน มองเห็นไหมครับ ตัวกันย้อนผมคล้องไว้ตรงนี้ สายเมนคล้องไว้ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แดดยามเช้านะครับโซลาร์เซลล์ on grid ครับใครที่กำลังมองหา ว่า มันจะคุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไฟ ได้ช่วงไหนอันนี้เน้นใช้ กลางวันแหละครับ กลางคืนก็เราใช้ไฟอยู่ประมาณ1หน่วยครึ่งอ่ะเดี๋ยวบ้านผมคือใช้พัดลมนะกลางคืนกลางวันผมจะเน้นแอร์ มีสายไฟเน้นเปิดแอร์กลางวันอย่างเดียว แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ run ตลอด ครับ ก็ประมาณนี้สงสัยหรืออยากรู้ข้อมูลตรงไหนโทรมา ทักมาสอบถามได้นะครับ ตรง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะตอบให้นะครับ เพราะว่าผมใช้งานอยู่ประจำทุกวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะนำ เก็บความรู้หรือข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ มา นำเสนอต่อๆในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ